ค่ะสวัสดีค่ะเด็กละวีที่จักทันพระพรที่น่ารักทุกคนนะคะเด็กๆคะในเช้าวันนี้เช้าวันอาทิตย์เช้าแห่งการนมัสการแล้วก็สรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าก็ทรงเป็นเจ้าของชีวิตของเราและก็พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรานะคะเด็กๆคะในเช้าวันนี้นะคะครูกล้วยก็ขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆทุกคนไม่ว่าเด็กๆทุกคนจะอยู่ที่ไหนก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรให้เด็กๆมีความสุขแล้วก็มีสันติสุขกับการนมัสการพระเจ้ามีความชื่นชมยินดีกับการนมัสการแล้วก็ร้องเพลงสรรเสริญพระนามของพระเจ้านะคะและที่สำคัญเลยนะคะก็ขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆในการที่เด็กๆนั้นจะเรียนรู้ถ้อยคำของพระเจ้าผ่านบทเรียนระวีในเช้าวันนี้นะคะอ่าเด็กๆคะ วันนี้นะคะหัวข้อที่ครูกล้วยนะคะจะมา หนุนใจและก็แบ่งปันเรานะคะก็เกี่ยวกับเรื่องของการนมัสการพระเจ้านั่นเองนะคะเด็กๆคะเด็กๆเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเด็กคุณพ่อคุณแม่จะต้องพาเด็กๆมานมัสการพระเจ้าหรือว่า แม้เราอยู่บ้านนะคะแม้โบสถ์ปิดนะคะตอนนี้คริสตจักรทันพระพรเรามีระบบออนไลน์ทำไมคุณพ่อคุณแม่ถึงเชิญชวนให้เราเข้าร่วมนมัสการพระเจ้านะคะเด็กๆคะการนมัสการพระเจ้ามีความสำคัญกับชีวิตของเรายังไงมีความสำคัญกับเราที่เป็นคริสเตียนหรือว่าผู้เชื่อผู้ที่ติดตามพระเจ้ายังไงนะคะเด็กๆคะ เวลาที่เด็กๆได้มีโอกาสร้องเพลงนะคะเด็กๆมีความสุขไหมคะอ่าครูก็เชื่อว่าเด็กๆมีความสุขนะคะแล้วเวลาที่เด็กๆได้มีโอกาสในการนมัสการพระเจ้ายกมือของเราขึ้นนะคะแล้วก็เต้นโลดสรรเสริญพระเจ้าของเราเรามีความสุขไหมคะอ่าครูก็เชื่อว่าเด็กๆทุกคนมีความสุขใช่ไหมคะอ่าเด็กๆคะแต่นั่นนะคะเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้กับเราความสุขความชื่นชมยินดีที่พระเจ้าให้กับเราและถ้าเด็กๆรู้สึกอย่างนั้นครูกล้วยก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณพระเจ้านะคะเด็กๆคะและเด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมเราถึงต้องนมัสการพระเจ้าเด็กๆจำได้ไหมคะว่า พระเจ้าสร้างมนุษย์คู่แรกชื่อว่าอะไรอ่าอาดัมเอวาใช่ไหมคะพระเจ้าสร้างมนุษย์คู่แรกขึ้นมานะคะเด็กๆคะทำไมเราถึงต้องนมัสการพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นเจ้าของชีวิตของเราพระเจ้าทรงให้ชีวิตของเราขึ้นมา พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ให้ชีวิตของเราเราจึงต้องนมัสการและก็สรรเสริญพระเจ้ายกย่องออกพระนามของพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่และก็พระเจ้าก็เป็นเจ้าของชีวิตของเรานะคะอ่าเด็กๆคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่า แล้วพวกเขาทำผิดอะไรนะคะพวกเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้าใช่ไหมคะพวกเขากินผลไม้ที่พระเจ้าห้ามพระเจ้าจึงไล่เขาออกจากสวนเอเดนแต่ถึงยังไงก็ตามพระเจ้าก็ยังทรงรักแล้วก็ยังทรงปกป้องพวกเขาเพราะว่าพวกเขาเป็นคนที่พระเจ้าสร้างเหมือนกันนะคะเด็กๆชีวิตของเราไม่ว่าเราจะไม่เชื่อฟังพระเจ้าหรือว่าไม่ว่าเราจะดื้อสักแค่ไหนแต่พระเจ้าก็ยังคงเป็นพระเจ้าที่เป็นเจ้าของชีวิตของเราพระเจ้าก็ยังคงรักแล้วก็ให้อภัยและก็พร้อมที่จะให้เรากลับใจกลับมาเริ่มต้นใหม่แล้วก็กลับมาหาพระเจ้าของเรานะคะอ่าเด็กๆคะ พวกเขาอาดัมและเอวานะคะทำผิดเรื่องของการไม่เชื่อฟังพระเจ้านะคะพวกเขาจึงต้องถูกไล่ออกจากสวนเอเดน นะคะเด็กๆคะในวันนี้ครูกล้วยก็มีเรื่องราวเรื่องหนึ่งนะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่พวกเขาไม่เชื่อฟังเหมือนกันแต่ว่าพวกเขาจะไม่เชื่อฟังพระเจ้าเรื่องอะไรนั้นและจะเกี่ยวข้องกับการนมัสการพระเจ้าที่ครูกล้วยจะนำมาแบ่งปันแล้วก็หนุนใจเรายังไงเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยกันเลยนะคะไปกันเลยค่ะไปกันเลย
ลูกหลานชาวอิสราเอล ใช้ชีวิตเร่ร่อนอยู่ในป่านานหลายปี จากนั้นพระเจ้าจึงพูดกับโมเสสและโมเสสก็นำสารพระเจ้าไปส่งให้กับผู้คน
พระเจ้าโอบอุ้มนำทางเราออกจากอียิปต์ดุจดังนกอินทรีโอบอุ้มลูกน้อยไว้ใต้ปีก พระองค์บอกว่า หากเจ้าเชื่อฟังตามกฎ และสัญญาของพระองค์เจ้าจะเป็นลูกหลานอันศักดิ์สิทธิ์และเป็นชนชาติอันศักดิ์สิทธิ์ โปรดพูดกับข้า เฮ้ยดูนี่นี่ดูนี่
ดูสิ โอ้
ช่างไพเราะเหลือเกินนี่เป็นเสียงจากพระเป็นเจ้า
เสียงจากพระเจ้าทำเราตื่นตะลึงโมเสสเออจากนี้ไปให้พระเจ้าพูดกับเจ้าเราจะเชื่อฟังและทำตามทุกอย่างเลย
พระเจ้าตรัสเรียกข้าให้กลับไปยังที่ที่ทรงพูดกับข้าครั้งแรก
เจ้าจะไปนานแค่ไหนโมเสส
ตราบเท่าที่พระองค์ต้องการ ดูแลผู้คนให้ดีจนกว่าข้าจะกลับ ส่วนเจ้ามิเรียม ดูแลอารอนด้วยนะ
ได้น้องข้า
มากับข้าโจชัว จากนี้ข้าต้องไปคนเดียวแล้วโจชัว
ข้าจะอยู่ที่นี่จนกว่าท่านจะกลับ
โมเสสจากไปนานจนลูกหลานอิสราเอลสิ้นศรัทธา และหันกลับไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามแบบอียิปต์ พวกเขาบูชาลูกวัวทองคำที่ทำขึ้นเอง
โจชัว
อ๋ออ๋อ อ๋อ
นี่คือแผ่นหินจารึกคำบัญญัติสองแผ่น แผ่นจารึกหินเขียนขึ้นด้วยพระหัตถ์ของพระเป็นเจ้า
โอ้วิเศษที่สุดเลย
ข้าได้ยินเสียงเหมือนกำลังมีสงครามที่ค่ายของเรา
เสียงนั่นฟังไม่เหมือนการต่อสู้โมเสส เขาว่ามันเป็นเสียงดนตรีอะ
พระเจ้าทรงแสดงอภินิหารให้เห็นแล้วใหญ่พวกเจ้าจึงสูญศรัทธาเร็วนัก พวกเจ้าได้ฝ่าฝืนกฎของพระเจ้า ดังนั้นข้าจะทำลายจารึกนี่
โมเสสอย่า
ใครมีใจนับถือพระเจ้าก็ให้เขาตามข้ามา
และพระเจ้าพูดกับโมเสสอีกครั้งบอกเขาตระเตรียมผู้คนให้พร้อม
อภัยข้าด้วยน้องข้าข้าอ่อนแอ
เรานึกว่าท่านทิ้งเราโมเสส
เรานึกว่าท่านตายแล้ว
พระเจ้าทรงแสดงปาฏิหาริย์ให้เห็น แต่เจ้าก็ยังบูชารูปปั้น วัวทองคำนั่น เป็นเพราะความรักของพระองค์ที่ช่วยพวกเจ้าจากน้ำมือของฟาโรห์ระวังให้ดีพวกเจ้าได้หลงลืมพระองค์ผู้ซึ่งช่วยพวกเจ้าให้พ้นจากอียิปต์
พระเจ้ามอบจารึกแผ่นใหม่ให้กับโมเสสและโมเสสก็อธิบายถึงบัญญัติสิบประการรวมทั้งความหมายของมัน
พระเจ้าทรงเปิดเผยกฎนี้แก่เจ้าเราจะเคารพพระเจ้าเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นนั่นเพราะพระเจ้าเป็นเสียงเป็นตัวตน เราจะไม่เคารพรูปปั้นอื่นใดทั้งนั้นนอกเสียจากพระองค์ เพราะพระเจ้าคือวิญญาณที่เรายึดไว้ในจิตและใจ ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดที่มองเห็นหรือสัมผัสได้ นามของพระองค์นั้นศักดิ์สิทธิ์เอ่ยถึงด้วยความรักและเคารพเพราะพระเจ้าทรงสร้างโลกเสร็จในหกวันพักผ่อนวันที่เจ็ดจึงถือว่าเป็นวันสะบาตเป็นวันพักผ่อนและวันศักดิ์สิทธิ์จงให้เกียรติบิดาและมารดา พระเจ้าสร้างเราขึ้นจากธุลีดินด้วยหัตถ์ของพระองค์ ห้ามผู้ใดฆ่าผู้อื่นเพราะชีวิตนั้นศักดิ์สิทธิ์ ห้ามประพฤติผิดประเวณีและลักขโมย ห้ามเป็นประจักษ์พยานเท็จให้แก่เพื่อนบ้านของท่านเอง จงอย่าโลภอยากได้สมบัติของผู้อื่น เพราะบาปเกิดจากตัณหา ปฏิบัติตามบัญญัติศักดิ์สิทธิ์นี้ เพราะเป็นสัญญาต่อเราและพระเจ้าของอิสราเอล และนี่คือกฎของพระเจ้า จงเชื่อฟังและพวกเจ้าจะเป็นลูกหลานอันศักดิ์สิทธิ์
นั่นคือกฎของพระเจ้า พวกเราจะทำตาม
และแผ่นจารึกนั้นถูกขนลงเรือแห่งคำสัญญาตามที่พระเจ้าบัญชา
แล้วไงต่อโมเสส
เราจะไปไหนกันต่อ
ขอเรามีศรัทธาและทำตามกฎพระองค์ เมื่อพระองค์เห็นเรามีค่าพอ พระองค์จะนำเราไปแดนแห่งนมและน้ำผึ้งตามสัญญา
ค่ะและเรื่องราวที่เราได้ชมกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของโมเสสซึ่งเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าที่พระเจ้าใช้ให้เขานั้นนำชนชาติอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์เด็กๆยังคงจำเรื่องราวที่โมเสสพาชนชาติอิสราเอลข้ามทะเลแดงใช่ไหมคะที่โมเสสทำการอัศจรรย์ โดยการ แหวกทะเลแดงนะคะซึ่งการอัศจรรย์นี้ก็มาจากพระเจ้านั่นเองนะคะพระเจ้านำชนชาติของพระองค์ออกจากประเทศอียิปต์ออกจากการเป็นทาสและเวลานี้เองพวกเขากำลังอยู่ในถิ่นทุรกันดารนะคะ พวกเขากำลังจะมุ่งไปสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญาเป็นแผ่นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะเป็นแผ่นดินที่ เต็มไปด้วยพืชผักเต็มไปด้วยความเขียวชอุ่มแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ที่พระเจ้าทรงสัญญาพระเจ้าจะให้กับเขานะคะแต่ในช่วงเวลานี้เองนะคะพวกเขาก็จะต้องทำตามแล้วก็เชื่อฟังบทบัญญัติสิบประการที่พระเจ้าให้กับพวกเขาเด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าบทบัญญัติสิบประการมีอะไรบ้างและในเรื่องราวในตอนนี้เองก็เป็นเรื่องราวที่พวกเขาทำผิดบทบัญญัติของพระเจ้าพวกเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้าพวกเขาลืมสิ่งที่พวกเขาเคยสัญญากับพระเจ้า ลืมพันธสัญญาที่เขาเคยให้ไว้กับพระเจ้านะคะอ่าเด็กๆคะพระเจ้าทรงให้พันธสัญญานี้พระเจ้าทรงให้บทบัญญัตินี้เพื่อที่พวกเขานั้นจะไม่ทำผิดต่อพระเจ้าเพื่อที่เขาจะใช้เป็นหลักในการที่พวกเขานั้นจะดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องแล้วก็สัตย์ซื่อกับพระเจ้าแต่ในตอนนี้เองพวกเขากลับลืมบทบัญญัติข้อแรกซึ่งพระเจ้าให้กับพวกเขาแล้วก็เป็นบทบัญญัติที่สำคัญมากที่พระเจ้าไม่ให้พวกเขามีพระอื่นใดนอกเหนือจากพระเจ้าของพวกเขาพวกเขากำลังสร้างรูปวัวทองคำขึ้นนมัสการแทนที่พระเจ้าสิ่งนี้เองเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยทำให้พระเจ้าเสียใจเป็นอย่างมากพระเจ้าไม่พอใจกับการกระทำของชนชาติอิสราเอลอ่าเด็กๆคะ เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าพวกเขาทำผิดอะไรกับพระเจ้าอ่าพวกเขานมัสการพระอื่นใช่ไหมคะซึ่งไม่ใช่พระเจ้าบทเรียนจากชีวิตของอิสราเอลในความผิดพลาดครั้งนี้ ได้ให้แง่คิดแล้วก็ให้บทเรียนอะไรกับเด็กๆบ้างคะ และเด็กๆพอจะเดาได้ไหมคะว่าทำไมการนมัสการพระเจ้าถึงมีความสำคัญต่อชีวิตของเราเป็นอย่างมาก ทำไมเราถึงต้องนมัสการพระเจ้าและทำไมเราถึงต้องมาโบสถ์ อ่าเด็กๆคะ ตอนนี้ชนชาติอิสราเอลพวกเขาละเลยใช่ไหมคะพวกเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับการนมัสการพระเจ้าเพราะพวกเขากำลังนมัสการพระอื่นที่ไม่ใช่พระเจ้าของเรา อ่าเด็กๆคะสิ่งนี้เองก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอใจเป็นอย่างมากและก็ทำให้พระเจ้าทรงเสียใจเป็นอย่างมากด้วยเช่นเดียวกัน การนมัสการพระอื่น กำลังทำให้พวกเขาเห็นว่าพวกเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับพระเจ้าพวกเขาละเลยพระสัญญาของพระเจ้าพวกเขาละเลยบทบัญญัติที่พระเจ้าให้กับพวกเขา เหมือนกันนะคะเด็กๆเมื่อใดก็ตามที่เราไม่ได้ให้ความสำคัญกับการนมัสการพระเจ้าเราไม่ได้จัดเวลาให้กับการนมัสการพระเจ้าเราไม่ได้จัดเวลาให้กับการที่เราจะใช้เวลากับพระเจ้านมัสการพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าใช้เวลากับถ้อยคำของพระเจ้าเราก็กำลังละเลยพระเจ้าของเราเหมือนกัน เด็กๆคะ ครูกล้วยอยากจะหนุนใจเด็กๆนะคะไม่ว่าเด็กๆจะอยู่ที่ไหนนะคะครูกล้วยอยากจะให้เวลาอยากจะให้เด็กๆได้ใช้เวลาในการอธิษฐานกับพระเจ้าใช้เวลาในการนมัสการพระเจ้าพระเจ้าไม่ได้สนใจว่าเราอยู่ที่ไหนแต่พระเจ้าสนใจว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่เพื่อพระเจ้าเรากำลังให้ความสำคัญกับพระเจ้าไหมเรากำลังให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราไหมหรือเรากำลังให้สิ่งอื่นสำคัญมากกว่าพระเจ้าของเราเด็กๆคะครูกล้วยอยากจะหนุนใจเรานะคะเด็กๆครูกล้วยเชื่อว่าเด็กๆทุกคนสามารถทำได้นะคะ เด็กๆทุกคน จะสามารถ จัดเวลาเพื่อที่จะใช้เวลากับพระเจ้าได้ใช้เวลาในการอ่านพระคัมภีร์ได้ใช้เวลาในการนมัสการพระเจ้าใช้เวลาในการอธิษฐานกับพระเจ้าได้ เด็กฐานพระพรเก่งทุกคนค่ะครูกล้วยเชื่อว่าเด็กๆทำได้และครูกล้วยก็เชื่อว่าเด็กๆทุกคนมีหัวใจที่รักพระเจ้ามีหัวใจที่พร้อมที่จะอุทิศชีวิตให้กับพระเจ้าได้นะคะเด็กๆคะครูกล้วยขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆทุกคนนะคะที่เราจะหันมาให้ความสำคัญกับพระเจ้ามากขึ้นที่เราจะใช้เวลากับพระเจ้ามากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะที่เราจะพึ่งพาพระเจ้าของเรามากขึ้นเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ขนาดไหนและพระเจ้าเป็นผู้ที่ให้ชีวิตของเราเป็นผู้ที่คอยดูแลชีวิตของเราและเป็นผู้ที่ปกป้องชีวิตของเราทุกๆคนเด็กๆคะไม่ว่าวันนี้เด็กๆจะอยู่ที่ไหนทำอะไร ขอพระเจ้าทรงอวยพรเด็กๆขอพระเจ้าทรงเติมกำลังให้กับเด็กประทานสติปัญญาให้กับเด็กๆปกป้องเด็กๆทุกคนเลยนะคะเด็กๆครูกล้วยนะคะ ขอพระเจ้าดูแลชีวิตของเด็กๆทุกคนและครูกล้วยก็จะคอยอธิษฐานเผื่อเด็กๆทุกคนเลยนะคะไม่ว่าเด็กๆจะอยู่ที่ไหนครูกล้วยก็เชื่อพระเจ้าจะปกป้องเด็กๆเมื่อเด็กๆแสวงหาเรียนรู้ในการพึ่งพาพระเจ้านะคะเพราะพระเจ้ารักเด็กๆและพระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับเด็กๆทุกคนนะคะขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ และข้อท่องจำสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยห้าสิบข้อที่หก จงให้ทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระยาเวห์สรรเสริญพระยาเวห์ เด็กๆคะ ในวันนี้ให้เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยใจขอบพระคุณ ให้ชีวิตของเราสรรเสริญและนมัสการพระเจ้าด้วยใจขอบพระคุณ เพราะพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ และพระเจ้าสร้างมนุษย์เราขึ้น เพื่อให้เราสรรเสริญและนมัสการพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆทุกคน เด็กๆที่จักทานพระพรทุกคน ให้มีสันติสุข มีความชื่นชมยินดี มีความสุขกับการนมัสการพระเจ้า ร้องเพลง ยกย่องพระนามของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย